ปลีกล้วยเนี่ยไปแกงได้กินกับน้ำพริกไร่นะคะทุกคน วันนี้ติ๋มจะเอาดอกมันมาทอดกินนะคะ คล้ายๆเหมือนเห็ดทอดนะคะทุกคน อร่อยดีนะคะ เกสรตรงกลางนี้ติ๋มจะเด็ดออกนะคะทุกคน อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ติ๋มไปเด็ดออกให้หมดก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนผสมแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ยี่ห้ออะไรได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ใส่ดอกปลีกล้วยลงไปเลยค่ะ ต่อไปก็ไปทอดกันนะคะ เหลืองกรอบแล้วประมาณนี้ตักขึ้นได้เลยค่ะ วันนี้ติ๋มมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกันนะคะ กินกับน้ำจิ้มไก่ก็เข้ากันดีนะคะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะ